ผมหมดมุกจะเล่นแล้วท่านผู้ชม ถึงผมจะหมดมุกแต่ผมก็หน้าหล่อเหมือนเดิม แต่คลิปนี้ขอ 5,000 ไลค์ได้ไหม วันนี้ผมได้ไปสมัครเป็นคนขับรถในบ้านคนรวยคนหนึ่งใน Brookhaven ซึ่งคนนี้เขาเป็นคนที่โคตรรวยเลยใน Brookhaven นะท่านผู้ชม เขาไม่พอใจบ้านหลังไหน เขาจะซื้อบ้านใหม่ทันที และบ้านของเขาก็มีแต่บ้านสวยๆ อีกอย่างหนึ่งคือบ้านหลังนี้โคตรวุ่นวาย เพราะว่ามีพนักงานเยอะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นบริการหรือพ่อครัวหรือเลขาของคุณหนูอ่อนนะท่านผู้ชม การที่ได้เป็นคนขับรถคุณหนูอ่อนนี่ผมก็รู้สึกสนุกมากๆ ที่ได้พาคุณหนูไปเที่ยว แต่การทำงานของผมนั้นเมื่อผมถามหาเงินเดือนของผม เจ้านายเขาก็ไม่ตอบผมว่าอย่างไร โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมจะได้เงินเดือนจากการทำงานหรือเปล่า หรือสถานการณ์ในการทำงานจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะ บ้านนี้โคตรปั่นป่วนเลยคนโคตรเยอะเวรกรรมคนใช้แบบเยอะ <laughs> โอเคไปดูกันเลย โคตรหา โอ้ไม่ร้านหมูกระทะเหล่านี้หลังที่16อ้าวฉันก็มาหลังที่16แล้วเนี่ยไม่เห็นร้านหมูกระทะเลยโกหกปะเนี่ย อ๋อแต่อยู่บ้านหลังที่11นี่เอง ร้านหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะอ่ะฮัลโหลใครเจ้าของร้านเนี่ยฮัลโหล ไม่กินแล้วหมูกระทะเฮ้ยแต่บ้านหลังนี้เขาบอกว่า บ้านคุณหนูอะไรออนรับสมัครคนขับรถ เรามาสมัครคนขับรถเฮ้ยอันนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยคนทำอาหารอยู่ด้านใน มีงานเหรอครับอะไรนี่พี่เลี้ยงหรืออะไรก็ได้ เรามาสมัคร รับเราที เราตกงาน สวัสดีแกคือใครทำไมหน้าลอยมาแต่ไกลเลยพ่อบ้านแล้วกัน นายคิดจะมาแย่งงานเรางั้นหรือ เราทำงานอะไรก็ได้ ขอแค่มีงานเอาแต่บ้านหายไปไหน คนนี้เขาบอกผมจะมาแย่งงานเขา มันมีหลายตำแหน่งแกไม่ใช่แต่คนขับรถเพราะบ้านใจกล้าเอาแล้วรถอะไรเมื่อกี้ พุ่งไปนู่นแล้วเวรกรรม โอ้ไม่คุณหนูออนสปอนบ้านหลังใหม่แล้วหรอเนี่ย ไปเป็นก่อสร้างสิ นายก็ไปเป็นสิ เราจะทำที่นี่ดีจะตาย ใช่ใช่เกรงใจ นายเป็นเจ้าของบ้านหรอ อะไรใช่ใช่เอาผมจะมาสมัครทำไมเขาไม่ให้ผมสมัครหรอเนี่ย แต่เมื่อกี้เขาลืมผมแล้วนะท่านผู้ชมคุณน้อยเลขาอะไรเนี่ย ไม่เขาบอกดีครับอะไรวะเกรงใจงานดีๆต้องทำมาทำอะไรอ้าวเบคอนทำไมแกวิ่งเร็วอะเฮ้ย โปรปะเนี่ยผมต้องถามเขาก่อน รับเราทำงานแล้วหรอ คุณหนูออนคกคกคืออะไรวะดูดูเขาบอกเบคอน แกวิ่งเร็วไปไหนเนี่ยเบคอนแกโปรปะเนี่ยสรุปเขารับผมทำงานแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่คนเสื้อขาวนี่แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันอะไรอุ้ยคนอะไรอ่ะ เราทำตำแหน่งอะไรหรอเจ้านาย ให้ผมทำตำแหน่งอะไรครับ คุณหนูอ่อนฮัลโหลคุณหนูอ่อน ไม่บอกตำแหน่งผมหรือไงเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลให้ผมทำตำแหน่งอะไรเขาบอกคนอะไร คนขับรถได้เอาแล้วเขาก็หาย โอ้ไม่ฉันจะได้เป็นคนขับรถหรอเนี่ย แต่คนที่เขามาบอกว่าไม่ให้ผมทำเนี่ยเขาอยู่นี่นะท่านผู้ชมนี่เสื้อขาวคนเนี้ย ได้แล้วบอดี้การ์ดคุณหนูพีพีโอ้มีแต่คุณหนูคุณนายเลยเว้ย ขอบคุณที่รับผมนะครับ คุณหนูอ่อนเขาเรียกเราแล้วน่ะไปดีอะไรปะ เราเป็นคนขับรถบ้านนี้เราต้องแต่งตัวดีๆ ใส่สูทเน่เป็นไง ไม่ใช่สูทดิ ชุดนี้ก็ได้ นี่ทำงานบ้านคุณนายแล้วต้องใส่สูทหล่อๆเอาแล้วใครกระโดดลงมาจากบนบ้านมาเมื่อกี้ คนนี้เขาไม่ให้ผมทำงานวะเดี๋ยวโดนแบนอะไรเขากูไปเดี๋ยวผมขึ้นบ้านได้ก่อนเว้ยเดี๋ยวรอคุณหนูเขาใช้เรานะท่านผู้ชมแล้วเป็นคนขับรถเว้ย คนนี้เบคอนที่เป็นโปรวิ่งเร็วนี่หว่า ทานข้าวแล้วครับอะไรวะทุกคนได้เวลาทานข้าวพ่อครัวเรียกแล้วนี่พ่อครัวใช่ปะโอเคเราขึ้นไปรอกินข้าวท่านผู้ชม เกือบชนคุณหนูเมื่อกี้ผมกินด้วยเรากินด้วย ไหนมากินข้าวนั่งไหนอะ เราเป็นคนขับรถเราต้องนั่งพื้นเหรอ มีโต๊ะสำหรับคนงานไหมเนี่ยเอาเฮ้ยอะไรวะ เสื้อขาวนี่เขาพิมพ์เฮ้ยอะไรอะไรคนนี้เขามีพี่เลี้ยงเลยเหรอพี่เลี้ยงหนูพีพีเป็นบอดี้การ์ดก็ได้ จริงเหรอครับ โอ้คุณพระอะไรวะมีงานแล้ว ผมกินด้วยได้ไหมเจ้านายดูดิคนรวยนะผู้ชม เขาโยนเงินกินข้าวเลยเว้ยผมน่าจะกินได้นะหรือเปล่าฉันเป็นคนขับรถนะเนี่ยดูเขากินกันนะผู้ชมโอ้ไม่ อร่อยไหมครับ อะไรพ่อครัวเขาบอกเชิญทุกคนทานให้อร่อยนะครับโอ้ my god เอ้ยผมตกบ้านเวนกำ <laughs> ขึ้นมาใหม่เวนกำตกบ้านอร่อยจังเลย จานหายอะไรวะ ทำไมรู้สึกว่าบ้านนี้มันดูวุ่นวายผมนั่งดูทีวีได้ไหมเนี่ยคุณนายอยากไปไหนบอกได้นะมาเราคนขับรถนี่เหรอรถคุณนาย โอเคผมได้ขับรถแล้วไปทะเล โอเคครับคุณนายโหรถติดไฟด้วย ทะเลไปทางไหนวะเนี่ยท่านผู้ชม ผมได้ทำงานแรกของผมแล้วเหรอเนี่ย หยุดก่อนทุกคนยังไม่มาอย่าพึ่งเอา <laughs> เดี๋ยวผมต้องถอยดิแบบนี้ คุณนายบอกหยุดก่อนทำไมรถแกต้องใส่ไฟ ขอโทษครับนายท่าน โอ้โหบ้านนี้แบบคนแบบเยอะโอ้โหดูคนทำอาหารอยู่ตรงหลังคารถเลยเว้ยไปแล้ว เราพาคุณนายเราไปเที่ยวกับรถลิมูซีนนะ แล้วรถอะไรมาคว่ำอยู่เนี่ยเฮ้ย รถขนของมาคว่ำอยู่นี่หรอ ดูบรรยากาศภายในรถท่านผู้ชมนี่คือคุณนายเราคุณเลขาคุณเลขาล็อกบ้านหรือยังโอ้บ้านนี้หลายตำแหน่งนะท่านผู้ชม คนใช้แบบหลายตำแหน่งมากเลยเขาน่าจะมาเที่ยวทะเลตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าทะเลมีสองที่นะโอเค เที่ยวให้สนุกครับผม ลักใครมาเลื่อนรถอะไรเมื่อกี้แวบๆอ๋อคนนี้เขาเป็นเลขาขี่รถลงทะเล แกจะขี่รถคุณนายลงทะเลทำไมเนี่ย เอาเลขาขี่รถไปนู่นละ คุณเลขาไปไหนละ อะไรเนี่ยไปคุณนายไปเที่ยวดิคุณนายมาทะเลแล้วงั้นผมเที่ยวด้วยแล้วกันใส่สูทว่ายน้ำไปเลย มาแล้วเราต้องดูการมาทะเลของคุณนายแล้วอ๋อเลขาเขาเอารถไปจอดนู่นนะผู้ชมเอาไปจอดไว้ตรงบ้านแคมป์ในป่านะ โอ้คุณนายผมลงบ่อน้ำร้อนเลยเว้ยท่านผู้ชมเขาไม่รู้สึกร้อนเลย ขนาดฉันอยู่ด้านบนฉันยังร้อนเลยคุณนายไม่ร้อนเหรอเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรให้เขาเล่นอย่างสนุกสนาน ตอนนี้ผมน่าจะต้องดูแลรถนะท่านผู้ชมนะคุณนายเขาไปเที่ยวกันนี่ผมต้องดูแลรถให้คุณนายเขาอะไรประมาณนั้นเราต้องทำหน้าที่คนขับรถให้ดีที่สุดแต่ผมไม่รู้นะว่าค่าจ้างเขาจะจ้างผมเท่าไหร่นะท่านผู้ชมตอนนี้เขาน่าจะเที่ยวกันอยู่น่าจะสนุกนะคิดว่านะอะไรเก็บของหน่อยอะไรวะโหเอารถมาจอดสักไกลเลยเวนกรรมผมต้องมาจอดแถวนี้ดิ เวลาจะกลับมันจะได้ง่ายไงจอดใกล้ๆถนนเงี้ยเดี๋ยวเราว่ายน้ำไปหาคุณนายเราดีกว่า เอาใครเอาเรือมาเนี่ย ปล่อยให้คนรวยเขาคุยกันนะท่านผู้ชมนะเราเป็นคนขับรถเราก็รอรับส่งเขาอย่างเดียวนะนั่งดูคนรวยเขาคุยกัน สรุปใครคือเจ้านายพีพีหรือเปล่าวะคุณหนูอ่อนนี่จะลูกพีพีหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้ <laughs> ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเล่นตอน1 ทุ่มได้เวลาทานข้าวกินข้าวอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ก็เพิ่งกินมานะ ไหนบอกจะนอนอีกห้องไงเพิ่งกินมาเองใช่มีคนพูดเหมือนผมเพิ่งกินมา จะกินบ่อยอย่างนี้เจ้านายผมก็คุยกันถึงไหนแล้วเนี่ยปล่อยให้เขาคุยกันมั้ยเขาคุยเรื่องอะไรผมไม่รู้ไปแล้วปล่อยให้คุณนายเขาคุยกันเราก็ตกปลารอแต่ทำไมเอ็นเบ็ดของผมมันเหวี่ยงแบบนี้วะ <laughs> มันจะได้ปลาไหมเนี่ยวันเนี้ยทำไมมันเหวี่ยงแบบนี้อ่ะคุณนายผมเขาก็ตกปลาเหมือนกัน <laughs> เพิ่งเห็นเมื่อกี้ ไม่ได้ปลาไม่ตกละ มาชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนดีกว่าโอ้โหท่านอน มาเที่ยวนะท่านผู้ชมเรือยอชต์ส่วนตัวคุณนายผมแกคุยอะไรกันเนี่ยบุยอะไรวะ ไม่รู้เราก็นั่งชิวๆของเราคนขับรถอยู่ไหนอยู่นี่ครับผมอยู่นี่ครับเจ้านายจะกลับแล้วหรอครับคนทำอาหารชวนไปเที่ยวขับกันไหมโอ้โห จะเที่ยวต่อล้อเนี่ย ก็บอกไปโอเคผมต้องไปออกรถก่อนโดยการดำน้ำไปเอารถนะท่านผู้ชมอะไรผมขอพักงานแป๊บหนึ่งนะครับขอเงินเดือนด้วย <laughs> ขอพักงานแต่แกขอเอาเงินเดือนนี่นะ ผมด้วยครับไม่ได้เงินเดือนผมจะไปแล้วอะไรปะ ผมต้องไปออกรถแล้วต้องขี่รถเจ้านายเรามันกันน้ำได้ท่านผู้ชมเราต้องขี่ลงน้ำไปเลย <laughs> รวยแล้วโว้ยอะไรวะ มาครับทุกคน ผมสตาร์ทรถรอแล้วสตาร์ทพิมพ์ผิดสรุปจะมากันไหมเนี่ย ไหนบอกจะกลับแล้วไงคุณนายเราอย่าบ่นนะเราอย่าบ่นเราเป็นคนใช้เขานะเราต้องทำตามคุณนายเขาบอก มาแล้วคุณนายผมว่ายน้ำมาแล้วโอเคเดี๋ยวผมนั่งรอในรถแล้วกันผมพร้อมจะไปแล้วเนี่ยผมพร้อมแล้ว Let's go ไปแล้วเด้อพี่น้องไปไหนวะ มาทุกคนกำลังจะมาขึ้นรถนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ต้องทำหน้าที่พนักงานขับรถเราอย่างเต็มที่ใครว่าเดินไปนู่นนะเอาใครอะเดินไปอะตัวอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอะปีศาจทะเลเหรอ อ่ะไม่รู้รับขึ้นรถด้วยเฮ้ยตัวอะไรวะ <laughs> ก็อดซิลล่าปะเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อบ้านก่อนหูก็ทำงานเป็นบริการคุณนายเราได้เงินซื้อบ้านแล้วเว้ยส่วนผมเงินเดือนแรกยังไม่ออกนะท่านผู้ชมก็ต้องทำงานต่อไปแล้ว มาเรามาส่งคุณนายถึงบ้านแล้วจอดตรงนี้เลยโอเคทุกคนลงได้เอ้ยก็เปิดโรงรถแล้วเราต้องเอารถเข้าโรงรถดิวะ ลีมูซีนเรามันเข้าได้ปะเนี่ยเฮ้ยจอดได้จอดได้ โอ้ยร้อนจังเลยโดดน้ำอีกก่อนว่ายน้ำบ้านคุณนายแล้วคุณนายเรามันรวยอยู่แล้ว อะไรไปร้านสะดวกซื้อ เย้เป็นคนรวยแล้วรวยอีกแล้วเหรอ ขอตัวไปนอนก่อนนะครับพ่อครัวบอกพ่อบ้านอะไรวะเงินเดือนออกยังครับ555ไปนอนกับคนขับรถอะไรวะ <laughs> โอ้พ่อครัวแกเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้านอนเลยเหรอแกทำไมรีบยัง อะไรพรุ่งนี้คนขับรถจะไปไหนหรอคุณนายเขาบอกให้ผมนอนห้องนี้เนอะได้ผมนอนพื้นก็ได้อะไรเขาสั่งพ่อครัวพรุ่งนี้ตื่นมาทำอาหารตอนเช้าด้วยนะแล้วเขาจะสั่งอะไรผมอีกอะไรเพลงตึงๆโอเคครับเรานอนนี่หรอแซดแซดแซดเขากำลังนอนใช่แล้วเรานอนที่นี่แซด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 ทำไมนายไม่เปลี่ยนชุด ลืม555เราใส่ชุดนอนแล้วนอนข้างล่างดีกว่าเรานอนนี่นะเรานอนดิ้น ขึ้นมานอนด้านบนสิเรานอนดิ้นไงเดี๋ยวเรานอนไปเตะนายไม่ได้ นอนด้านบนก็นอนอ้าวแต่แกลุกทำไมอะ นายตื่นแล้วเหรอเอาหายไปไหนวะเนี่ย คงใส่ไปทำอาหารหรือเปล่า อะไรช่างเป็นเช้าที่สดใสคนทำอาหารเขาบอกเขาตื่นแล้วผมก็ตื่นเปลี่ยนชุดแล้วท่านผู้ชมใส่สูทแล้วเว้ยพร้อมจะทำงานตื่นตั้งแต่ตี 5เลยนะท่านผู้ชมรอเจ้านายสั่งจะไปไหนบอกได้นะครับคุณนายทำไมคำว่าคุณนายมันเซ็นเซอร์ ขอยืมรถไปซื้อของหน่อยนะคะอะไรวะโอ้โหมาแล้วมหาเศรษฐีฉันขี่เฮลิคอปเตอร์มาแล้วเว้ยอุ้ยคนมีตังบอดี้การ์ดอุ้ยรวยจ้ะสรุปคุณนายจะไปไหนนะนี่เรายังไม่โดนไล่ออกใช่ไหมใครเป็นคนไล่ ออกไปอ้าวสรุปแกไล่ตัวเองหรืออะไรเนี่ยแกบอกว่ายังไม่โดนไล่ออกเหรอหรืออะไรขอบคุณสำหรับคุณหนูออลลี่ โอ้โหชื่อออนไม่พอต้องออลลี่ด้วยทำข้าวให้หน่อยเฮ้ยอะไรวะ เอาขี่คอปเตอร์หลุดออกนอกวงโคจร map แล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นแบบหายไปเลย น่าจะตกนอก map นะเราว่านะดูแล้วคนรวยท่านผู้ชมเขาโปรยเงินแล้วคนรวยเขาใช้ชีวิตแบบโปรยเงินนะท่านผู้ชมจ่ายมาด้วยอะไรวะ เขาขี่คอปเตอร์กันเขาขี่คอปเตอร์ชายคนนี้พังนะท่านผู้ชมนะเป็นบริการที่แบบรวยมากนะท่านผู้ชมเขามีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวเว้ยดูจากชื่อเขานะครับมีตังค์นะ อะไรเบื่อบ้านนี้แหละเอาเบื่อทำไมอะมากับผมก็ได้นะเขาเบื่อคุณนายเหรอคุณนายมันน่าเบื่อตรงไหนคุณนายเขาออกจากใจดีนะเนี่ย แล้วคนทำอาหารแกขับรถไปไหนอะแกจะไปได้คนทำอาหารไปนู่นแล้วท่านผู้ชมเอาชนไปนู่นแล้วโอ้ยเอาแกจะไปไหนเนี่ยเอาพ่อครัวน่าจะขับไปซื้อของ <laughs> เอาลิมูซีนไปซื้อของมาทำกับข้าวนะ เอ้า ทิ้งคุณหนูออนแบบนี้เลยเหรอเลขาคุณหนูจะไปกับบริการคนนี้เอาแล้วคุณหนูก็ไปด้วย เอาสรุปไม่ไป เอาสรุปแกจะไปด้วยกันเหรอคุณหนูผมมาตกเบ็ดตกปลาอะไรอยู่นี่อ๋อ อูอย่าบอกนะบ้านบริการคนนี้ท่านผู้ชมดูดิโอ้ไม่บ้านรวยจัดคนมีตังโอ้ my god บ้านหรูหรามากเลยเอาแล้วคุณหนูผมจะอยู่ยังไงเนี่ยเอาบ้านคุณหนูผมลบไปแล้วอะไรเย่ สรุปเขาขนกันมาบ้านหลังนี้หมดเลยเหรอถ้าอยากเที่ยวไหนถ้าอยากเที่ยวไหนบอกได้นะครับเราขอทำงานด้วยได้ไหมคนมีตังมาเยี่ยมบ้านเราครับอะไรวะ เราทำงานด้วยได้ไหมแกจะแบนเราใช่ไหม <laughs> เพราะว่าคนนี้เขามีประเด็นกับผมตั้งแต่ต้นคลิปนายก็ทำอยู่แล้วนะอ๋อเอาสรุปเขาเป็นเครือญาติกันอุ้ยคุณมีสิทธิ์เพื่อนร่วมห้องด้วย เอ้าไหนบอกแกไปสมัครงานกับคุณหนูอ่อนไงแล้วสรุปแกก็มีบ้านหลังใหญ่เอาเครือข่ายเดียวกัน <laughs> หรืออะไรวะ มหาเศรษฐีเนี่ยวะศูนย์รวมมหาเศรษฐีเนี่ยวะ โอ้ไม่ฉันจะได้อยู่นี่หรอเนี่ยสรุปผมก็จะน่าจะได้ทำงานอยู่นี่นะท่านผู้ชม เขาน่าจะย้ายบ้านมาใหม่นะสรุปเขาก็มาอยู่บ้านบริการของเขานะน่าจะระบบป้องกัน หนาแน่นหรือเปล่าบ้านบริการนะ อะไรไม่อะไรวะ ระบบป้องกันหนาแน่นไงให้คุณหนูออนมาอยู่นี่แต่คุณหนูน้อยเขาบอกว่าเขาเบื่อบ้านคุณหนูออนแล้วในคุณหนูน้อยอะไรเลขาเนี่ยแล้วเขาจะอยู่ด้วยกันได้เหรอ เราต้องมารอติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าจะเป็นยังไงโอ้ my god ท่านผู้ชมเดี๋ยว ท่านผู้ชมเบ็ดตกปลาผมมาไงเนี่ยผมไปขโมยของทะเลมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่มาเถอะเอาไว้นี่เดินเข้าบ้านได้เลยครับอู้บ้านหลังใหญ่มากๆเลยผมอยากมีบ้านแบบนี้จังเลยโอ้ my god แต่รู้สึกว่าพวกคนทำอาหารเราจะมาแล้วนี่ไงคนทำอาหารเราน่าจะไปซื้อของมาแล้วนะเขาคงตกใจบ้านหลังนี้มาได้ไงวะ โอ้บ้านหลังใหญ่ฉันขอชมบ้านก่อนแล้วกันวู้ห้องครัวสุดหรูหรา บอลคนมีจัง ห้องน้ำสุดอลังการ กับสระหลังบ้านส่วนตัวด้วยดูดิ อะไรเขาบอกเปลี่ยนบ้านได้ไหมบ้านไหนอุ้ยหลังนี้แหละสุดยอดแล้วบ้านท่านผู้นำเหรอ บ้านไหนก็ได้ อะไรรอสักแป๊บขอถามคุณหนูก่อน โอ้ไม่คนรวยเขาจะสร้างบ้านอีกแล้วหรอเนี่ยต่อไปจะเป็นหลังที่3หรอเนี่ยโอ้ไม่คนรวยคุยกันส่วนฉันคนขับรถฉันก็รอเฝ้าสถานการณ์นะเขาจะสร้างบ้านหลังใหญ่อีกหรือเปล่าท่านผู้ชม เขาจะรวยระดับพันล้านหมื่นล้านหรืออาจจะเป็นแสนล้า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 น double ล้าน ultimate ล้าน อะไรไม่รู้ถามเลขาก็จะสร้างบ้านใหม่อีกแล้วเว้ยท่านผู้ชมเราต้องรอติดตามบ้านคุณนายเราสรุปผมเป็นลูกน้องใครวะเนี่ยผมเป็นลูกน้องบริการหรือเป็นลูกน้องคุณหนูอ่อนวะเขาจะเปลี่ยนบ้านใหม่อีกเลยเหรออะไรจะเปลี่ยนเนี่ย สร้างบ้าน หลังไหนก็ได้เอาแกบอกหลังไหนก็ได้ไม่เอาหลังนี้ไปเลย แกมาออกกำลังกายอะไร <laughs> ออกกำลังกายอะไรเนี่ยฟิตเดอร์ฟิตเดอร์บริการต้องฟิตไงท่านผู้ชมดูดิ ฟิตจัดฟิตจัดตามใจคนสร้างพ่อครัวบอก ผมถามว่าสร้างตรงไหนครับเปลี่ยนบ้านไหมคะสรุปแกจะเอายังไงเนี่ยแกจะเปลี่ยนบ้านกันเลยยังไงฉันเป็นคนขับรถฉันมาเดินดูรอบบ้านกันอู้อันนี้จะเป็นลานจอดฮอ มาให้คนรวยเขาคุยกันนะผู้ชมเราเดินเล่นรอบบ้านแกยังออกกำลังกายกันอีกเลยเนี่ย ฟิตไปไหนวะเนี่ยดูดิ เมื่อไหร่จะมารับเนี่ยอ้าว คุณนายอยู่ไหนอ่ะคุณนายคนไหนไม่รู้ แล้วรถอยู่ไหนอ่ะจะให้ผมไปรับเหรอเอารถหรูๆไหม <laughs> อะไรเขาจะสร้างค่ายทหารเหรออะไรโดนแมวกัดอะไร ไม่เอาบ้านหรูสรุปจะเอาอะไร แล้วแต่เลยอู้มาแล้วท่านผู้ชมบ้านหลังใหม่ของคุณนายเราหลังที่3แล้วอู้หลังนี้โคตรใหญ่โคตรอลังการ โอ้ไม่หลังใหญ่มากดูดี หรูหรากันเลยทีเดียว อู้ในบ้านก็สุดยอดกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมคุณนายเราขี่คอเลขาเลยเว้ยอะไรบ้านนี้นั่งร้องไห้เลย อ้าวแบตก็หมดอะไรวะ บ้านสวยมากๆเลยเจ้านาย อะไรผมยังทำงานอยู่บ้านนี้ใช่ไหมครับโทษแน่นอนนะเลย แต่บ้านหลังนี้ทำไมผมออกไปไม่ได้เอาล็อกบ้านเหรอคิดถึงคนเก่าแฟนเก่า จะเอาบ้านเก่าใช่ปะ ไม่เอาก็ได้อะไรวะจะไปไหนเจ้านายบอกได้นะสรุปจะไปไหนไม่เนี่ยคนขับรถในว่างงานแล้วเนี่ย ดูดิท่านผู้ชมชมวิวด้านนอกนะท่านผู้ชมสำหรับบ้านจุดนี้โอ้โหโคตรหรูหราเลยทีเดียวจะทำอะไรก็เชิญเลยครับเดี๋ยวปล้นเซฟดีปะเนี่ยบ้านหลังเนี้ย บ้านเจ้านายเราบ้านหลังนี้มันโคตรใหญ่เลยนะท่านผู้ชมดูดิโคตรกว้างเลยตามใจเจ้านายครับทำกับข้าวด้วยนะจะไปอาบน้ำเงินเดือนผมออกยัง555ทุกคนมาทานอาหารหรือยังครับ อ๋อทุกคนพร้อมมาทานอาหารหรือยังครับ พร้อมครับ อะไรไม่หมายถึงเงินเดือนเราเหรอ ฟางโดนแมวกัดสรุปโดนแมวกัดจริงๆเหรอหรืออะไรเตรียมอาหารแล้วนะครับพ่อครัวเขาบอก ผมถามเรื่องเงินเดือนไป2 รอบแล้วนะยังไม่ตอบผมเลยนะคุณนายออนอะไรเนี่ยคุณหนูออน คุณหนูออนลี่ ช่วยผมทำความสะอาดบ้านได้ไหมครับ ได้อยู่แล้วไปทำความสะอาดไหนอ่ะเอาแล้วแกไปไหนแกบอกฉันไปช่วยพ่อครัว ผมไปเห็นพ่อครัวผมท่านผู้ชม อ๋อไปถูด้านนอกสระน้ำ เจ้านายน่าจะว่ายน้ำจนเปียกนะท่านผู้ชมดูดิสระน้ำเปียกหมด เราต้องทำตามพ่อครัวเขาสั่งบ้านนี้ไม่มีคนใช้นะท่านผู้ชม เอาพนักงานขับรถกับเอาพนักงานทำอาหารนี่ มาทำความสะอาดแทน ดูดฝุ่น น่าจะถูก่อนดูดนะอันนี้ไปถูให้พื้นเปียกแล้วก็ค่อยดูดฝุ่นแน่ไหนปะเนี่ย ถูพื้นกวาดขยะอะไรวะ ให้เลขาเขาสั่งหรือเปล่า รดน้ำต้นไม้ด้วยเรา อะไรกูจะไม่ตอบมึงแล้วนะ อะไรเถียงกันละเขาคุยอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยท่านผู้ชมผมอ่านไม่ทันแล้วเนี่ย พวกคุณเป็นเจ้านายอะไรพวกผมต้องดูแลทุกคนอะไรวะไปแล้วก็ถูพื้นไปนู่นแล้วอะถูไปด้วยดูดฝุ่นดูดฝุ่นในเครื่องดูดฝุ่นลืมอย่าเถียงนะเดี๋ยวผมทำเองอะไรวะโอ้ยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเราถูเสร็จแล้วก็ต้องเล่น <laughs> โอ้ยถูจนเหนื่อยเลยเนี่ย ไหนบอกจะให้กินข้าวไงผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะผู้ชม โอ้ my god คุณนายจะให้ผมกินข้าวไม่ใช่หรอ จะให้ทำอะไรต่อหรอครับโอ้โหคนทำอาหารแกแบบฟิตจัดเลยนะ หางานอย่างเดียวเลยเว้ย เจ้านายเขาคุยกันแบบแกไม่เคยคุยกันแล้วไงวะ <laughs> คุยกันไม่หยุดเลยส่วนเราคนใช้นะท่านผู้ชมเราต้องทำตามหน้าที่เราอย่าบ่นเราอย่าบ่นอยากไปบิ๊กซี ไปทำไมไปทำไมอ้าวอะไร <laughs> ไม่เอา แชทที่พิมพ์คำหยาบเยอะๆผมไม่รู้นะว่าอยู่ไหนนะผู้ชมน่าจะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้นะคนทำอาหารอะไรคนทำอาหารเป็นขอทานดีที่สุดแล้วเฮ้ยทำไมเกมมาดูถูกกันแบบนี้ เอาน้ำไหมครับ <laughs> เนอะ คนที่เป็นบริการนี่เขาไล่ผมไปทำงานก่อสร้างแล้วรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมแล้วเขาก็มาดูถูกคนทำอาหารอีกแนวไหนวะเนี่ยอะไรเขาเล่นพ่อแม่กันอ้าวสรุปแกเปลี่ยนบทบาทแล้วเหรอ จากคุณนายกลายเป็นอะไรน้องซีคนสวยเลยเหรอ อะไร56บวกบวก ขอเป็นน้องชายอ้าวแกเป็นน้องชายแกลดขนาดตัวลงแล้วผมเป็นอะไรเนี่ยอะไรให้คนนี้เป็นขอทานเบอร์2 เราเป็นอะไรก็ได้ พอละผมขอลาออกผมไม่ทำงานละ <laughs> ไม่ขับรถละมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเป็นคนรับใช้เราคนขับรถช่วงหลังๆมานี่ไม่ได้ขับนะท่านผู้ชมนะก็น่าจะไม่ได้ใช้ผมแล้วผมก็ต้องลาออกแหละไปหางานใหม่ทำอะไรก็ว่าไปมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ไปแล้วคนขับรถ <laughs> ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว